ชัคกี้ตุ๊กตาผีสิงที่ตอนนี้โผล่มาอาละวาดตามล้างแค้นคนที่เคยทำร้ายมัน ไอ้เตย มันกำลังทำอะไรมึงวะเนี่ย เฮ้ย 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 เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอนดาร์กเว็บวันนี้เตยเบิร์นไปเจอเว็บไซต์หนึ่งบนเว็บมืดที่พวกเราสามารถสั่งซื้อตุ๊กตาปีศาจได้ โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าตุ๊กตาปีศาจที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราเลยจะมาลองสั่งซื้อตุ๊กตาปีศาจจากเว็บไซต์นี้กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตยวันนี้ทางเว็บไซต์ dark web อ่ะมันมีตุ๊กตาปีศาจมาเว้ย เฮ้ยในรูปนี่มันชัคกี้นี่หว่า
เออ
งั้นเราลองไปอ่านข้อมูลก่อนดีกว่าไหม
อืม
วิญญาณร้ายที่ใช้ตุ๊กตาเป็นเหยื่อล่อเพื่อแก้แค้น เออใช่เลยว่ะ
ใช่ไหม
เออชัคกี้อ่ะอย่างนี้เลย งั้นเราลองไปดูแล้วกันว่าแบบมีตัวไหนบ้างอ่ะคือตัวแรกเนี่ยชัคกี้ตัวที่สองเกวน อันนี้คือลูกชัคกี้นะ
ใช่เหรอ
กูว่านะน่าใช่ ตัวที่สามทิฟฟานี่ตัวสุดท้ายก็ชัคกี้ว่ะ
แล้วไอ้ตัวที่สามนี่คือตัวอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นแฟนชัคกี้นะ
อืม
แล้วมันมีชัคกี้มาสองรูปเนี่ยคือรูปแรกเนี่ยก็จะเป็นเหมือนมีดเนาะ
อืม
รูปที่สี่ก็จะเป็นขวานอะแล้วก็แบบหน้าคือแบบเละเลยอะ
แสดงว่า
มึงว่า
โดนมาเยอะ
มึงว่าเราเอารูปไหนก็ต้องชัคกี้อยู่แล้วปะ
ก็ใช่ไง
แต่เราจะเอาแบบไหนอะมีมีดกับขวานอะ
เอาขวานละกัน
โหขวานเลยนะ
เออ ดูน่ากลัวดี
นั่น น่าจะโหดว่ะงั้นก็เอานี้แล้วกัน ชัคกี้ประวัติตุ๊กตาผีสิงที่ตอนนี้โผล่มาอาละวาดตามล้างแค้นคนที่เคยทำร้ายมัน เฮ้ย โหตามล้างแค้นคนที่เคยทำร้ายมันเหรอวะ
โอ้น่ากลัวว่ะ
สนใจติดต่อสั่งซื้อที่อีเมลเนี้ยเอาไงอ่ะ
ก็สั่งมาเลยแต่เราไม่เคยทำร้ายมันมันก็ไม่น่าจะทำร้ายเรานะ
ก็นั่นน่ะดิงั้นไปติดต่อที่อีเมลเลย คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมล และได้ทำการสั่งซื้อชัคกี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทาง dark web เขาได้ติดต่อกลับมาว่าจะจัดส่งชัคกี้มาที่บ้านเราภายใน2 ชั่วโมงข้างหน้า งั้นเราไปรอดูกันดีกว่า
เฮ้ยน็อต
ฮะ
มันทำอะไรอยู่อ่ะ
เนี่ยกูว่ากูจะเอาลูกอมอ่ะล่อชัคกี้ว่ะ
แล้วมันส่งอีเมลมายัง
เดี๋ยวกูดูก่อนแป๊บนึง ยังเลยว่ะมันยังไม่ส่งมาเลยนะ
แล้วไง
มึงว่าชัคกี้มันจะติดกับดักเราปะวะถ้าเราเอาลูกอมล่อมันอะ
มันจะกินเหรอ
ก็นั่นน่ะดิ
ก็ลองเอาไปลอดดูดิปะ
แต่มันยังไม่มานะ
ก็ไม่เป็นไรก็วางทิ้งไว้ไง
มีแค่นี้ด้วย
มีน้อยเนาะ
เออ ยังไม่มาจริงด้วยวะ เอาล่อไว้ตรงไหนดีวะ
ก็วางวางวางไว้ดิเออ
เอาวางไว้อย่างเงี้ยนะ เหนียวมือละเดี๋ยวไปล้างมือก่อน งั้นขึ้นไปนอนเลยแล้วกัน
เออปะ โอ้ย ปวดฉี่ว่ะไอ้น็อต น็อต โอ้ยไม่ไปเป็นเพื่อนกูเลย เอ้าเฮ้ย ทำไมประตูมันเปิดทิ้งไว้วะ โอ้ยแต่ก็ช่างก่อนเถอะไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย โอ้ยปวดฉี่ปวดฉี่ โอ้ย ปวดฉี่เว้ย โอ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย ไอ้เตย เอาเฮ้ย ทำไมประตูเปิดวะ ไอ้เตยมันหายไปไหนวะ ไอ้เตย อยู่ข้างล่างปะเนี่ย ไอ้เตย เฮ้ย ไฟอะไรวะน่ะ เฮ้ย ชัคกี้นี่วะ มันทำอะไรวะ เฮ้ยจะไปไหน ไอ้เตย มันกำลังทำอะไรวะเนี่ย ไอ้เตยตื่นเตยเตย ตื่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหนี เตยมึงตามไปเลย เฮ้ยมันไม่อยู่แล้ววะเดี๋ยวก่อน
นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย ไอ้เตย นี่มันเข้าเรานี่หว่า
โหเละเลย
โห
กูโดนอะไรเนี่ย
แล้วมึงรู้ตัวไหมเนี่ย
ไม่รู้กูจำได้ว่ามันโผล่มาจาก
มันกำลังบูชาอะไรไว้เตย
เชี่ยอย่าบอกนะว่ามันจะเอาร่างกูอะ
ก็น่าน่ะดิวะ โห นี่มันแกงที่เราจะเอาไว้กินนี่หว่า เอาไงต่อดีวะเนี่ย
โอ้ยกูกลัวกูว่าพอก่อนเถอะ
เออ
ไปดีกว่าเฮียอยู่ไม่ได้แล้ว